อยาก
ป้า
กินอ่ะ
I just อ้าวยังที่
เอากัน
เดี๋ยวมันมา
พี่ต้องเริ่ม
I just can't get you out of my head.
เริ่มเสียงแชวง
ตายแน่เลย
แกเดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อน
ไม่เป็นไรนี่มันเป็น
ดูนี่ก่อนดู vtr ตรงนี้ก่อน
เสียงเมาส์เสียงแตก
ป้าเสียงสูงมากเลยมีท่อนสูง
เนี่ยเหรอ
ป้าเพลงที่ได้
ป้าที่ป้าจะต้องสูงนะ
ไม่เท่าไหร่ มาแล้วมาแล้ว นี่เท้าฉันแน่เลยเออ
ท่ายิ้มผมตลกมากเลยอ่ะ
ดูหน้าพี่อ่ะ
พี่ดูหน้าผมยิ้มดิ หน้าแกก็ตลก
คนสวยอ่ะ
เดี๋ยวดูหน้าพี่นะ โคตรขำอ่ะ
หน้าพี่อ่ะหน้าอย่างใหญ่อ่ะ
ดู
ไม่เห็นใหญ่เลย ดึงเสื้อสักสองที ดูเนทดิ
หน้าใหญ่อ่ะ
หน้าบวม
หน้าพี่บานมากอ่ะ
เขียนชื่อจริงผิดด้วยอะค่ะ
จริงเหรอ
โนเนนกาลันอยู่ตรงข้างหลังสุดนะ
โอ้ยตอนนี้อย่าง
นี่
ไหนอ่ะ
ป้าเป๊ะ
ป้า
โอ้ยตัวเล็กตัวเล็ก
เนทเราอยู่ตรงกลางกัน แล้วไม่ได้ว่าสวยอะไรเลยนะ เอาเราไปอยู่ตรงกลาง
พอดก่อน เอ้ยไม่ต้องพอดหรอก